วันนี้ขมิ้นก็มากับ home cafe น่ารักน่ารักในบ้านกันค่ะ ไม่ต้องออกไปไหนแล้วก็ทำ home cafe เองแล้วหนึ่งแต่วันนี้ก็ไม่ธรรมดานะ มากับเมนูที่ท้าทายมากนาโชไอศครีมว่ะ เออ เห็นเขาทำกันใน TikTok ไง แล้วคือเขาทำกันง่ายมากนะ แต่เราทำง่ายเปล่าไม่รู้ มาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมีนี่ก่อนเลยไอติมคอนเนตโต้นะคะ เราต้องใช้คอนเนตโต้เพราะว่าโคนเขากรอบดีไง เข้ากับครีมนุ่มๆเขาอีก พอได้มาแล้วนะคะเราก็แกะแล้วก็เอาเนื้อไอติมออกมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็เอาไปพักเก็บไว้ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะเอาโคนมานี่ เราจะมาหักโคนไอติมกันค่ะแม่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะหักยังไงก็ได้นะคะ ต้องหักให้สวยอีกอ่ะต้องให้ได้เหลี่ยมได้มุม เพราะว่าเราจะใช้ส่วนนี้เป็นแป้งนาโชไง ใครชอบตรงท้ายโคนแบบเรามั่งที่มันมีช็อกโกแลตอ่ะนั่นอ่ะชอบมากเลยอ่ะชิ้นเหลี่ยมๆเนี่ย นี่คือจุดที่หวงแหนที่สุดของคอนเนตโต้เลยนะ กลับมาที่การทำนาโชกันต่อค่ะ พอหักโคนไอติมได้แบบนี้แล้วนะ เราก็ไปเอาเนื้อไอติมที่เราเก็บไว้เนี่ยมาวางโปะทับลงไปเลย เนี่ยเสร็จแล้วทุกคนทั้งแป้งทั้งครีม แล้วเราก็จะใส่ท็อปปิ้งหวานๆเพิ่มความ crunchy เพิ่มความนุ่มเข้าไปอีกหน่อย เสร็จแล้วนะคะ ช้อนก็ไม่ต้องเลยค่ะโยนทิ้งไปได้เลย เพราะว่าเราจะเอาโคนเนี่ยมาจิ้มตักกินได้เลย เป็นไง ง่ายไหมง่ายมาก อร่อยแบบแปลกใหม่ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ